นี่คือสัตว์เลี้ยงที่มีราคาและมูลค่าสูงที่สุดในช่วงนี้ครับ ที่สำคัญเลยมันรับได้ฟรีครับผม และคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปรับเจ้า HOT DOOOOG ฟรีตัวนี้กันครับ ก่อนอื่นเราจะต้องว้าไปที่ลิมโบกันก่อนครับผม เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ปลดล็อกโลกคาวาอี้เวิร์จะต้องทำการปลดล็อกโลกคาวาอี้เวิร์และโซนคาวาอี้เวิร์ทั้งหมดก่อนนะครับ จึงจะสามารถวาร์ปไปโลกใหม่อย่าง Dog World ได้ครับ เมื่อเราวาร์ปมาที่ลิมโบแล้วให้เรามาด้านขวาตรงนี้ เราก็จะเห็น tag 3 ตรงนี้นะครับผมขึ้นไปด้านบนเราก็จะเจอกับป้าย Dog World นะครับเข้าปืนใหญ่และมุ่งหน้าสู่ Dog World กันครับ วิธีการที่เราจะได้รับเจ้า HOT DOOOOG ฟรีมานะครับทุกคนเราจะต้องสุ่มไข่ครับสุ่มไข่ที่ตู้ไหนก็ได้นะครับ แต่ต้องอยู่ในโลกของ Dog World เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลก hardcore หรือ normal นะครับผมจะไม่เหมือนกับเจ้า banana หรือว่ากล้วยนะครับเจ้ากล้วยเนี่ยเพื่อนๆมีโอกาสสุ่มแล้วออกทั้งหมดนะครับทุกไข่ทุกตู้นะครับผมรวมถึงตู้ตรงนี้ด้วยนะครับในโลกของ Dog World นะครับผมแต่ว่าเจ้า HOT DOOOOG ตัวนี้ วิธีการที่เราจะได้ก็คือ เราต้องสุ่มไข่ในโลกของ Dog World อย่างเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นมันก็จะออกยากมากกว่ากล้วยถึง 10 เท่านะครับแต่ราคาก็จะแพงกว่าด้วยครับทุกคนเราลองมาดูตรงนี้กันหน่อยนะครับว่าตอนนี้ออกไปกี่ตัวแล้วนะครับผมเป็นตัว Exclusive นะครับทุกคนนี่ออกไป 2 ตัวอยู่เลยนะครับเห็นไหมว่ามันออกยากมากๆนะครับแต่ทุกคนมีโอกาสได้ฟรีหมดนะครับมันขึ้นอยู่กับดวงครับผมถ้าเราดวงดีแล้วเราสุ่มได้นะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับผมคุ้มค่าแก่การเสียเวลาในการสุ่มครับเอาไปขายทีนึงเนี่ยโอ้โหรวยเลยครับทุกคนเป็นมหาเศรษฐีสามารถนำตัวนี้ไปแลกไททานิกได้แบบฟรีๆเลยนะครับและวิธีในการสุ่มที่เราจะสุ่มให้ได้เจ้า HOT DOOOOG นั้นทุกคนก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนี้กันครับผมขอเวลาสัก15วิครับ BLOXTH.com เว็บไซต์ให้บริการเติม Robux ที่ดีที่สุดมีบริการ Pet Simulator X ทั้ง gem สัตว์และไข่ ราคาถูกปลอดภัยมั่นใจได้ ลิงก์เว็บไซต์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มียูทูบเบอร์ชาวต่างชาติหลาย ๆ ท่านเขาได้คำนวณในเรื่องนี้ไว้ครับ โอกาสในการออกเจ้า HOT DOOOOG เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมถ้าเราตีเป็นตัวเลขเนี่ยมันเยอะมากนะครับผมแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้มันไม่สามารถคำนวณเป็นเลขทางคณิตศาสตร์ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับดวงจริง ๆ ครับถ้าเราดวงดีสุ่มไม่กี่ทีมันก็ออกแล้วนะครับแต่ถ้าดวงไม่ดีเนี่ยสุ่มไปหลายๆ trillion เนี่ยเป็น100 trillion ผมว่ามันก็ไม่ออกนะครับมันขึ้นอยู่กับดวงจริงๆนะทุกคนทีนี้วิธีในการสุ่มเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องเลือกนะครับว่าเราจะสุ่มที่ตู้ไหนถ้าเราสุ่มตู้แรกตรงนี้นะครับ 104M ต่อครั้งครับผมคิดว่ามันก็คุ้มอยู่นะแต่อย่าลืมนะทุกคนถ้าเราสุ่มตู้แรกเพื่อเป็นการประหยัดเงินนะครับผมเพราะว่าเงินการ์ตูนคอยเนี่ยมันฟาร์มยากเนาะเราก็จะขาดโอกาสในการได้ยุตัวนี้ไปด้วยนะครับแต่ถ้าเราสุ่มตู้สุดท้าย นะครับ Dog Egg ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีโอกาสในการได้ฮิวนะครับแล้วก็ได้เจ้า HOT DOOOOG นะครับทุกคนผมลืมพูดไปรวมไปถึงตัว secret ด้วยนะครับทุกคนในโลกนี้ก็มีตัว secret เหมือนกันนะครับ secret เป็นตัวนี้เลยครับผม Atomic Corgi นะครับผมใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิดนะทุกคน ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าจะเลือกสุ่มที่ตู้ไหนนะครับแต่โอกาสออกมีอยู่ทุกตู้นะครับผมรวมไปถึงเจ้าบานาน่าก็ยังมีโอกาสออกในโลกนี้ด้วยนะครับ เราลองมาดูที่ Trading Plaza กันบ้างนะครับว่าจะมีคนขายหรือเปล่านะครับผมคิดว่าราคาขายตอนนี้เนี่ยน่าจะแพงกว่าไททานิกนะทุกคนถ้าสุ่มได้ช่วงแรกๆจะคุ้มมากนะครับผมลองมาดูกันสิ คนละตัวกับ HOT DOOOOG ตัวนี้นะทุกคนอันนี้ HOT DOOOOG mythical นะครับผมเป็นตัวปกติอันนี้ HOT DOOOOG exclusive นะครับ HOT DOOOOG ตัวนี้นะครับผมออกแค่2ตัวเองนะครับผมเราลอง warp ไปดูซิจะมีคนอุ๊ย มีคนขายด้วย ว้าว ไหนขอดูราคาหน่อยครับราคาอยู่ที่กี่ trillion 9.9 trillion โอ้แม่เจ้าทุกคนแลกไททานิก2ตัวได้สบายเลยและตัวพวกนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ เป็น signature Big Mascot นะครับผมตัวปกติเขาตั้งเล่นๆใช่ไหม10 trillion แต่ว่าตัวนี้ไม่น่าจะเล่นแล้วครับของจริงนะครับ 9.9 trillion ครับผมใครสุ่มได้ช่วงนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับทุกคนขอเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับในส่วนของพาซ่านะครับผมปกติเวลาเรากดค้นหาตัวเนี่ยทุกคนครับเราก็จะต้องวาร์ปมาที่เซิร์ฟที่มีตัวนั้นๆนะครับผมแต่เราจะอยู่ตรงนี้เขาปรับใหม่นะครับกลายเป็นว่าเราวาร์ปไปที่หน้าบูธเลยนะครับว้าวเพื่อนสุ่มได้ไททานิกตัวใหม่ด้วยทุกคนไข่ exclusive อันใหม่อันนี้นะครับผม Nightmare Egg นะครับแล้วก็เจ้าตัวเล็กๆนะครับที่ว่าเป็น exclusive ก็สามารถขึ้นประมูลบนกระดานตรงนี้ได้แล้วนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับในส่วนของพาซ่าตรงนี้ครับ เพื่อนๆคนไหนที่สุ่มไม่ได้เจ้า HOT DOOOOG หรือว่าฮิวในโลก Dog World ตรงนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าน้องๆเหล่านี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยนะบางตัวเนี่ยทุกคนบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับผมอย่างเช่น Dog Umbrella ตรงนี้นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นสายฝนตกลงมาใส่ร่มหรือว่าเจ้า Dog Torpedo ตรงนี้นะครับผมก็จะมีเป็นเหมือนกับไฟจรวดออกตรงจรวดนะครับโอ้โหน่ารักมากครับแต่ละตัวผมชอบทุกตัวเลยครับและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยครับก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับเดี๋ยวไปสุ่มต่อก่อนครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย